ก็โอเคครับกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนทุกทิศทุกทางทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับช่องเฮียโยพาแตก วันนี้เราเอาทุนมา สองพัน นะ เอาแบบสักสี่สิบ ไปเลย อืม วันนี้ผมก็อยู่กับขนมนะ ขนมไม่ใช่คนนะครับคือขนมจริงๆที่ผมกินที่ร้อยสี่สิบ อืมเฮ้ย พันแปดโคตรจะคุ้ม อืม เกมนั้นผมก็เคยเล่นนะครับ เฮ้ยมาว่ะ เรื่อยๆอ่ะอืม สุดจะ smart dog smart แดก smart แอค smart art ได้เท่าไหร่น่ะ สี่พันห้า เชี่ยผมได้สี่พันห้าทุกคนเกินไป กดเลย อืม อืม หก หรือฟรีหกครั้งก็คูณแปดแต่ไม่ได้จริงๆเหรอ ขอหน่อยเถอะ สักรอบนะ เดี๋ยวผมมาน้ำก่อนนะครับ S ที่หนึ่งในใจคุณ ในใจผมคนเดียวอะคิดอะ มาคูณสิบ มันจะดีนะ เฮ้ยหกร้อย ผมได้สองพันสี่เลยอ่ะ อันนี้หมุนฟรีเนี่ย อือหือ โคตรจะเอา เงินรางวัล super mega อืม อืม มาไหมอู้สามร้อยหกสิบมานะ สองพัน เก้าร้อยแปดสิบแปดบาท โคตรจะ smooth ด็อกโคตรจะ smart แดกอะเออทุกคนเฮียไปต่อเลย เฮียจะไม่พูดเยอะนะครับเราก็จะมีแจกกิจกรรมเครดิตฟรีทุกวัน หนึ่งทุ่มและสี่ทุ่ม กดไลค์กดแชร์ให้เฮีย โอ เคไหม เราต้องกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับอย่าลืมนะ ช่องใหม่เฮียก็อย่าลืมไปกดติดตามไปด้วยเออ ถ้าช่องนี้เฮียไปเฮียก็จะไปอยู่ที่ช่องนั้นนะอืมเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นแบบฉุกเฉินนะครับ เฮียทิ้งไว้แล้วนะลิงก์อ่ะ ชื่อช่องเราเฮียโย X คูณสองนะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแต่แบบเออก็นั่นแหละ ก็เฮียโย X คูณสอง ได้ไหมเนี่ยอีกหนึ่งตัวโทษผมขยี้ตายอยู่ โอ้ holy shit รางวัลก้อนโต อืม หมุนฟรีสิบครั้งอ่ะจะสุดๆ smart smart แอคด็อก เดี๋ยวผมจะเพิ่ม bet เลยนะ ตอนนี้เงินเรามีเป็นแบบ หมื่นอืม ถ้ามันแตกดีอย่างว่าเกมเชี่ย ไง โอ้โห เงินเราพันสี่สิบก็ดีก็คุ้มก็เอา เราแน่นอนอยู่แล้วก็ไปต่อ ก็แค่นั้นแหละ หรือว่าจะพอแค่นี้เดี๋ยวเราก็โลภนะแต่แบบอยากพอแค่เนี้ย ได้ได้หมื่นสี่แล้วเออก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะเออไว้เรามาเจอกันใหม่สี่ทุ่มเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เฮียด้วยนะครับกดแชร์กดไปติดตามช่องใหม่เฮียด้วยเฮียโย X คูณสองนะเออความสนุกสนานมีทุกวันนะครับไม่มีวันพักไม่มีวันหยุดนอกจากไม่สบายนะหรือว่าเฮียเสียงไม่ดีอะไรก็อย่างนี้ก็ค่อยว่ากันไปนะเออแต่เราได้เจอกันแน่ๆเกือบทุกวันไว้เจอกันบาย